ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง นวัตกรรมตรวจสอบความโปร่งใสของสหกรณ์ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์กอบชัยฉิมกุล ที่ปรึกษามูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ คือคุณสมบัตินวลศรีผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ชมครับ รายการทางสายใหม่วันนี้เป็นที่น่ายินดีนะครับ ที่เราได้ เอาเรื่องของการตรวจสอบมาเสนอท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงติดตามข่าวข่าวด้านกระบวนการสหกรณ์นะครับว่า มีสองมิติด้วยกันที่เกิดขึ้นในช่วงรอบปีที่ผ่านมา มิติแรกคือเศรษฐกิจภาคสหกรณ์เนี่ยเติบโตขึ้น จนกระทั่งขณะนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านครอบครัวมีทุนดำเนินธุรกิจถึง สามแสนล้านบาท ซึ่งเม็ดเงินทุกเม็ดเนี่ยเป็นของมวลสมาชิกสหกรณ์ทั้งสิ้น ประเด็นที่สองที่เป็นข่าวข่าวก็คือเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นในกระบวนการสหกรณ์เหตุที่เกิดขึ้นในกระบวนการสหกรณ์เนี่ยผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเราสามารถวิเคราะห์ได้ถึงสามมูลเหตุด้วยกัน มูลเหตุแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงการดำเนินงานของสหกรณ์ นโยบายรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะ นำเอากลไกภาคสหกรณ์เนี่ยมาขับเคลื่อนทั้งในเรื่องระบบการผลิตในเรื่องของการแปรรูปและระบบตลาดสินค้าภาคการเกษตร และก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่ากลไกภาคสหกรณ์ร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยยังสามารถที่จะเป็นกลไกหลักในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ มิติที่สองที่เป็นมิติทางสังคม จากตัวเลขที่มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องของกระบวนการสหกรณ์ก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่าเรายังมีกระบวนการของ เอส เอ็ม อี หรือวิสาหกิจชุมชนอีกหลายแห่งที่ รัฐบาลปูพื้นฐานเพื่อขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้น คงหนีไม่พ้นส่วนหนึ่งที่ต้องมาขับเคลื่อนในมิติของกระบวนการสหกรณ์ สุดท้ายมิติทางด้านทางการเงิน สิ่งที่เราได้ นำมาเสนอท่านผู้ชมวันนี้ เราดีใจครับที่ท่านอาจารย์กอบชัยกลับมาพบเราอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของนวัตกรรม คงขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าคำว่านวัตกรรมทางการเงินในแง่ความหมายจริงๆแล้วเนี่ยกับประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ให้ความกระจ่างนิดนะครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมขึ้นอยู่กับว่าเราไปตอบโจทย์อะไรนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับไปตอบโจทย์เรื่องความโปร่งใสของตัวสหกรณ์
ครับ
เราเน้นอยู่สามขั้นตอนนะครับ
ครับ
ขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยเราอยากให้สหกรณ์เห็น
ครับ
เห็นในลักษณะที่ไม่ใช่เห็นกระจกหลังนะครับเห็นกระจกหน้าคือมองไปในอนาคตไม่ใช่มองอยู่แต่อดีตนะครับ
ไม่ใช่ไปขุดคุย
ไม่ใช่ครับ
ครับครับ
คราวนี้ขุดคุยก็เป็น
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะ
ครับ
การขุดคุยเนี่ยเราคิดว่าเราก็มีเครื่องมืออีกการขุดคุยเนี่ยเราไม่อยากให้ขุดคุยคือการขุดคุยเนี่ยเป็นการมองเป็นจุด
อ๋อครับครับ
นะครับเราอยากให้มองเป็นระบบ นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะเน้นให้ระบบสหกรณ์เนี่ยมองไปข้างหน้าและมองเป็นระบบ
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ยก็คือทำ นะครับ
ครับ
คราวนี้ทำเนี่ยเราเราคิดว่าในระบบสหกรณ์เนี่ยต้องมีการทำเกิดขึ้นนะครับเราเราแยกระหว่างคำว่าได้ทำ กับทำได้ นะฮะเพราะผลลัพธ์มันไม่เหมือนกันอันที่สามนะครับเราเน้นในเรื่องของความยั่งยืนความยั่งยืนเนี่ยเราต้องสร้างขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราต้องสร้างก็คือวัฒนธรรมองค์กร
อ๋อ ครับ
นะครับมันจะอยู่กับตัวองค์กรไปนานแสนนานนะครับเพราะงั้นถ้าเราพูดถึงนวัตกรรมเนี่ยนวัตกรรมเป็นผล จากการที่เราจะสร้างเครื่องมือมาตอบโจทย์นะครับ อันนี้เป็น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 เรื่องที่เราจะไปตอบว่านวัตกรรมคืออะไรก็คือเครื่องมือที่เราพยายามให้ฟังก์ชันหรือหน้าที่ของสหกรณ์สามารถที่จะทำหน้าที่ทั้งสามอันได้อย่างดีครับ
ครับคงกลับมาที่ผู้ร่วมรายการคือผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัดจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งถือว่าเป็นสหกรณ์แนวหน้าที่ตระหนักเห็นความสำคัญเรื่องของนวัตกรรมทางการเงินของกระบวนการสหกรณ์เป็นสหกรณ์ที่เติบโตมาประมาณ สี่สิบ กว่าปี เดี๋ยวท่านผู้จัดการคงเล่าให้ฟังนะครับว่า สี่พัน กว่าคนที่เป็นสมาชิก รวมทั้ง เจ็ดร้อย กว่าล้านบาทที่เป็นเม็ดเงินของสมาชิกเนี่ยเติบโตมายังไงและประโยชน์จริงๆที่เกิดขึ้นกับสามชุกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็อยากจะ แนะนำสหกรณ์สามชุกนะคะท่านผู้ชมได้ทราบสักนิดหนึ่งนะคะว่าสหกรณ์สามชุกนั้นนะคะ ในขณะนี้นะคะดำเนินงานมา สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ครับ
นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ดูแลสมาชิกถึง สี่พันสามร้อย กว่าคนนะคะแล้วต้องดูแลเงินของสมาชิกนะคะที่มาไว้ที่สหกรณ์นะคะในรูปเงินฝากและเงินหุ้นเนี่ยนะคะถึงเจ็ดร้อยแปดสิบล้านนะคะ แล้วก็มีมีเงินกระแสเงินสดหมุนเวียนในสหกรณ์วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามล้านบาทนะคะ ซึ่งในขณะนี้นะคะเราทำธุรกิจนะคะหลักๆนะคะในเรื่องการให้สินเชื่อนะคะจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้สมาชิก การรับฝากเงิน การรวบรวมผลก็คือข้าวนะคะแล้วก็มีโรงสีนะคะแปรรูป ข้าวเปลือกขาย ข้าวสารไฟลำนะคะแล้วมีปั๊มน้ำมันนะคะนั้นจะเห็นว่านะคะคณะกรรมการผู้บริหารเนี่ยนะคะและผู้จัดการนะคะ ก็มีหน้าที่ต้องควบคุมดูแลกิจการของสหกรณ์ต้องคอยดูแลสอดส่องนะคะ ที่สมาชิกได้ไว้เนื้อเชื่อใจให้บริหารงานสหกรณ์นะคะให้ธุรกิจสหกรณ์นั้นผลสำเร็จนะคะให้เกิดผลดีแก่สหกรณ์นะคะ ไม่ให้เกิดความเสียหายสหกรณ์นะคะทำให้สมาชิกนั้น ขาดความเชื่อมั่นนะคะฉะนั้นนะคะ ข้อมูลนะคะ ที่ทันต่อเหตุการณ์ข้อมูลที่ปัจจุบันเนี่ยกรรมการต้องตระหนักให้ความใส่ใจเป็นอย่างยิ่งนะคะสหกรณ์ก็จึงได้นะคะ นำเทคโนโลยีนะเข้ามาใช้บริหารงานของสหกรณ์นะคะโดยใช้ระบบโปรแกรมของกรมบัญชีสหกรณ์ทั้งระบบนะคะมาดูแลนะคะ ให้บริการสมาชิกนะคะอย่างครบวงจรนะคะ เราใช้ โปรแกรมกรมบัญชีนะครับก็ปีประมาณห้าสิบนะคะที่เต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็นะคะก่อนใช้หลังใช้นี่แตกต่างกันมากนะคะ ก่อนใช้นั้นนะคะเรารู้สึกว่าการทำงานสหกรณ์นะคะก็ ทำให้เสร็จนะคะแต่ผลลัพธ์เนี่ยค่ะเราคิดว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะในมาตรฐานหรือไม่เนี่ยเราไม่รู้เลยนะคะเพียงว่าให้เสร็จแล้วรู้ว่าเอองานเรานั้นเออมีมีกำไรนะไม่ขาดทุนสมาชิกก็เออให้ความร่วมมือดีแต่ถามว่ามันได้มาตรฐานดีไหมนะแล้วมีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราไม่รู้อะไรในขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ งานของสหกรณ์เนี่ยค่ะ เราไม่สามารถที่จะดำเนิน งานให้เสร็จสิ้นเป็นวันๆได้นะคะแต่แผนกนะจะมีงาน ค้างๆเยอะนะคะถึงเวลาก็มาทำงานถึงเย็นก็กลับบ้านกันนะคะงานไม่เสร็จก็จะกลับนะคะ นะคะหลังจากที่ใช้โปรแกรมตรวจนี้นะคะก็ ภูมิใจมากนะคะเออสหกรณ์ก็ทำได้นะนะคะไม่เคยคิดเลยว่านะคะณปัจจุบันนี้นะคะ งานทุกแผนกนะเสร็จปัจจุบันทุกวันนะคะแล้วเสร็จแบบถูกต้องนะคะเชื่อถือได้แล้วก็โปร่งใสนะคะงานเป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งผลลัพธ์ที่ได้ที่ประทับใจนะคะที่ประทับใจมากนะคะแล้วรูปร่างหน้าตาสหกรณ์ก็เปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปดีมากนะคะสมาชิกเข้ามาก็โอ้โหสหกรณ์เราขนาดนี้แล้วหรือนะคะนะคะพัฒนาไปเยอะเลยนะคะเข้าเข้ามารู้สึกว่ามั่นใจสหกรณ์แล้วก็แล้วก็เชื่อมั่นสหกรณ์ว่าสหกรณ์นั้นนะคะ ช่วยเหลือเขาได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ แล้วยิ่งกว่านั้นนะคะ ในการตรวจสอบเนี่ยนะคะ ก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ในเมื่อธุรกิจเราเติบโตขึ้นนะคะถ้าเราจะต้องการข้อมูลนะคะเมื่อก่อนนั้นนะคะโหกว่าจะได้มานะคะมันมันรู้สึกอึดอัดนะแต่ในปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อไรก็ได้นะขอเช้าได้เช้าขอเย็นได้เย็นนะคะได้ทุกเวลานะคะได้จากการผลใช้โปรแกรมกลุ่มตรวจเนี่ยนะคะก็ทำให้นะคะ เอ่อสี่สิบปีที่ผ่านมาสหกรณ์สามชุกก็ มีอะไรดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนะคะ ไม่มีเกินเดินถอยหลังมีแต่เดินหน้าตลอดนะคะแล้วเดินด้วยความมั่นใจเดินด้วยความภาคภูมิใจว่าโหสหกรณ์เราทำสำเร็จนะทำได้นะนะทุกวันนี้รู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งใจนะเราตรวจสอบได้นะคะ
ครับคงคงต้องกลับมาถามอาจารย์ช่วง หลัง รายการทีเด็ดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟังท่านผู้จัดการได้พูดถึงเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเริ่มเกิดระบบแล้ว เริ่มเห็นความสำเร็จขององค์กรแล้วดูเสมือนว่า มันได้มากกว่าการตอบโจทย์เพียงแค่จุดอ่อนจุดแข็งทางการเงินเท่านั้น คงมีอะไรดีที่ทางอาจารย์ได้ได้เรียนท่านผู้ชมต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และในช่วงหน้าช่วงทีเด็ด The Priority เราจะมาพบกับนวัตกรรมการตรวจสอบความโปร่งใสของสหกรณ์ ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงทีเด็ด The Priority เรายังอยู่กันที่นวัตกรรมการตรวจสอบความโปร่งใสของสหกรณ์นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับคงอยากจะรับทราบว่าโครงสร้างของนวัตกรรมทางการเงินในมิติของสหกรณ์เนี่ยอยากจะให้ท่านอาจารย์กอบชัยได้นำเสนอในเชิงลึกนิดหนึ่งว่าหน้าตาของตัวนวัตกรรมบนโครงสร้างเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับ จริงๆเนี่ยเราแบ่งเป็นสามระดับนะครับอาอาจจะเป็นสามขั้นตอนก็ได้นะครับเรียงลำดับกันอย่างที่เรียนไปแล้วขั้นแรกเนี่ยก็คือเห็นนะครับคราวนี้เห็นเนี่ยก็คือเราให้อยากให้สหกรณ์เนี่ยมองผ่านไม่ใช่มองผ่านสิ่งที่ทึบนะครับมองผ่านสิ่งที่โปร่งใสนะฮะเห็นอะไรเห็นตัวเองก่อนนะครับว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับจากเห็นตัวเองเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมืออันหนึ่งซึ่งเราสร้างขึ้นมาเราเรียกว่า
ครับ ครับ
ซี เอฟ เอส โอ นะครับ
ครับ
เห็นตัวเองในแง่มุมมองว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องอะไรนะครับใน ซี เอฟ เอส โอ เนี่ยเราแยกความเสี่ยงอยู่สามระดับนะครับ
ครับ
ความเสี่ยงอันแรกเนี่ยเป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับธุรกิจแต่ละธุรกิจในสหกรณ์นะครับว่ามีความเสี่ยงจาก
ครับ
volume หรือว่าปริมาณธุรกิจหายไปแล้วก็อาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายมันบานปลายอันนี้เป็นความเสี่ยงแรกอีกความเสี่ยงหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่เกี่ยวกับธุรกิจการให้สินเชื่อนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราก็พยายามให้เขาเห็นถึงวินัยนะครับวินัยของตัวเองนะครับว่ามีวินัยมากน้อยเพียงใดในการที่จะจัดเก็บหนี้นะครับแล้วความเสี่ยงสุดท้ายเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะเป็นความเสี่ยงที่มีผลกับความยั่งยืนของตัวสหกรณ์คือเห็นเงินทุนเงินทุนสำรอง
ครับ
ที่ใช้ไว้เป็นลักษณะของความมั่นคงในกรณีที่เกิดความเสียหายของธุรกิจรวมทั้งใช้เป็นเงินทุนบุกเบิกในธุรกิจใหม่ด้วยนะครับ
ที่อาจารย์ออกแบบมาเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงเพื่อส่งสัญญาณให้เห็น
ครับ เห็นครับผมแต่อันนั้นเราคิดว่ามันเห็นแค่ตำแหน่งมันยังไม่เห็นเป็นระบบ
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยเราก็อยากให้สหกรณ์มองด้วยตัวเองว่า เขาต้องเห็นเป็นระบบ ไม่ได้เห็นเป็นจุดและไม่ได้เห็นเป็นสี ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันร้อยกันยังไงนะครับ
ครับ
ระหว่างตัวแปรทางด้านการเงินนะครับ ซึ่งอาจจะมีตัวแปรทางด้านของความสามารถทำกำไร ในเรื่องของ สภาพคล่องนะครับ แต่ท้ายสุดโจทย์ที่จะต้องตอบให้ก็คือ แล้วฝ่ายจัดการ เป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำนะครับ จากผลสภาพแวดล้อมและผลนโยบายของตัวเอง
ถ้าถ้าเราเปรียบกับ การขับรถยนต์ก็หมายถึงอาจารย์กำลังจะบอกว่า
ครับ
อันแรกเราเห็นป้ายเขียวเหลืองแดงส่งสัญญาณให้เราเห็น
ครับ
ประเด็นที่สองเราเริ่มเห็นตัวเราละขับรถควรจะขับรถจังหวะไหนมั่ง
ครับ
และควรจะวิ่งด้วยสปีดยังไงอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วอันสุดท้ายที่เราใช้คำว่าสร้างนะครับ ก็คือเรายังมาบอกว่าจุดหมายปลายทางเนี่ย คุณสามารถขับรถคันนี้ให้นานที่สุดให้ยาวที่สุดได้ ถ้า เราสร้างเป็นวัฒนธรรม นะครับ ก็คือการที่จะสร้างวัฒนธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้สืบทอดหรือติดตัวบุคคลนะครับ มันสืบทอดอยู่ในภายในองค์กรเองนะครับ ไม่ว่าจะผู้บริหารจะออกไปแล้วมีผู้บริหารใหม่มา แต่ถ้าองค์กรมีวัฒนธรรมที่เหนียวแน่นเนี่ยมันก็จะสืบทอดต่อไปต่อไปจากตัวสมาชิกเนี่ย แล้วก็ส่งต่อมาทางผู้บริหารนะครับขณะเดียวกันผู้บริหารก็ต้องส่งต่อไปตัวสมาชิกนะครับ อันนี้คือคือคือเราเราพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่าความผูกพัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
ถ้าจะเปรียบเหมือนที่ได้เรียนถามท่านอาจารย์ไปก็คือเหมือนกับ ยี่ห้อรถยนต์ในท้องถนน
ครับ
พอเราเจอยี่ห้อนี้แล้วเรามีความเชื่อมั่นว่าเขาวิ่งไปได้
ครับ
เขาถึงแน่
ครับ
นำพาซึ่งความสุขกับคนที่นั่ง
ครับ
และก็คนที่อยู่รอบข้างอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับใช่
ผมกลับมาที่ท่านผู้จัดการ สหกรณ์การเกษตรสามชุกครับ พอเราเห็นหลักการแล้วเราเอามาใช้แล้วความน่าเชื่อถือที่ท่านผู้จัดการได้กราบเรียนท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยในแง่ที่เอาไปใช้กับสมาชิก กับประเด็นหนึ่งในแง่ที่เอาไปเสนอกรรมการเพื่อตัดสินใจเนี่ยท่านผู้จัดการทำยังไง
ค่ะ ก็ผลจากที่เราใช้โปรแกรมกรมตรวจนะคะ ก็ทำให้นะคะ บัญชีของสหกรณ์เนี่ยค่ะ ทำได้รวดเร็ว สามารถออกงบการเงินได้นะคะ นะคะ ได้อยู่ทุกเดือน ทุกเดือนเลยค่ะ ทุกเดือนเลยค่ะ
ครับ
งบการเงิน เดือนเนี่ยค่ะ เราจะทำเสมือนกับงบสิ้นปีเลยค่ะ จะมีการ
อื ม
ปรับปรุงบัญชีค้างรับค้างจ่ายปรับปรุงค่าเสื่อมต่างให้มันใกล้เคียงกับสิ้นปีมากที่สุดนะคะ เพื่อจะให้ทำให้เรารู้ว่านะคะเออณวันนี้นะคะ เราทำงานนะคะ มีจุดไหนอ่อนจุดไหนแข็งจุดไหนจะต้อง ดูแลพิเศษนะคะ ซึ่งจากผลที่พนักงานทำงบการเงินทุกสิ้นเดือนนะคะ นะคะเราก็อาศัยข้อมูลทางงบการเงินนะคะนะคะมาทำเป็นงบไตรมาสนะคะแล้วก็ใช้เครื่องมือ ซี เอฟ สอง เนี่ยเข้าวิเคราะห์งบการเงินนะคะวิเคราะห์การเงินนะคะเพราะซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะคะ
ครับ
ที่เราไม่รู้จัก ซี เอฟ สอง นะคะเราทำทำงบการเงินนะคะทำเพื่ออะไรนะทำเพื่อให้มันถูกต้องทำให้สมาชิกตรวจทำให้เพื่อ ที่ผู้ใหญ่รับรอง นะคะแค่นั้นเองนะคะแต่หลังจากรู้จัก
อ๋อครับ
ซี เอฟ สอง ก็เข้าไปใช้วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ให้งบการเงินให้มันทะลุเลยนะคะว่างบการเงินของเราวันนี้นะเป็นอย่างไรนะคะธุรกิจเราวันนี้มันอยู่ได้ไม่ได้ตรงไหนนะคะก็เห็นสัญญาณไฟออกมานะคะสัญญาณไฟที่เห็นนะคะเราเห็นแล้วนะคะเราก็เก็บไม่ได้นะคะเราต้อง
อืม
ต้องเอาออกให้คนอื่นได้รู้บ้างนะคะเพื่อเขาจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยพัฒนางานสหกรณ์ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วในในมิติของสมาชิกนะ
ค่ะ
เราเอา ข้อมูลที่เกิดขึ้นที่อาจารย์กอบชัยได้พูดถึงเนี่ยไปจัดการกับกระบวนการของ ของสมาชิกยังไงเท่าที่ทราบเรียนท่านผู้ชมครับสหกรณ์การเกษตรสามชุกเป็นสหกรณ์ที่แทบจะพูดได้ว่าเก็บหนี้สมาชิกได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงครับ
ในด้านสมาชิกนะคะข้อมูลทางบัญชีนะคะ แต่ก่อนเนี่ยค่ะเวลาประชุมกลุ่มนะคะเราจะเอาข้อมูลทางบัญชีเนี่ยนะคะไปแจ้งประชุมกลุ่มด้วยนะคะงบไตรมาสนะคะเออนะคะแล้วก็แผนการดำเนินงานของสหกรณ์นะคะแผนของสหกรณ์นะคะแผนงานเนี่ยนะคะเราจะมีแผนงานปีแผนงานไตรมาสก็แผนงานรายเดือนนะคะนะคะทั้งแผนงานทั้งงบการเงินเนี่ยเราจะแจ้งที่ประชุมการทุกเดือนแล้วก็เอาผลนะคะรับเนี่ยไปแจ้งที่ที่ประชุมกลุ่มสมาชิกให้เขาได้รับทราบถึงฐานะของสหกรณ์ของตัวเองว่านะณขณะนี้สหกรณ์นั้นมีฐานะเป็นอย่างไรธุรกิจเรานะคะไปถึงไหนแล้วกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะคะแล้วมีส่วนใดที่สมาชิกให้ความร่วมมือต่อนะนะเพื่องานตรงเป้าหมาย
ไม่ต้องไม่ต้องปิดจดหมายว่ารับคุณเป็นหนี้เท่านั้นเท่านี้ประกาศ
ประกาศเลยค่ะประกาศเลยประกาศเลยนะคะแล้วก็นะคะแล้ว
อ๋อประกาศเลยเห็นไหม โปร่งใสจริงๆนะ
ค่ะประกาศเลยค่ะข้อมูลข่าวสารบัญชีสหกรณ์นั้นนะจะมีนะคะมีทุกที่นะทุกมุมนะคะที่ป้ายสหกรณ์ก็จะมีบอร์ดแผนงานนะคะแต่รายเดือนนะคะแล้วอีกป้ายหนึ่งก็งบการเงินนะคะงบการเงินรายไตรมาสงบการรายเดือนงบสิ้นปีนะคะวิเคราะห์อายุหนี้นะคะลูกหนี้นะคะที่เจ็ดร้อยแปดสิบล้านเนี่ยเป็นลูกหนี้ถือหมดเท่าไรเป็นลูกหนี้ผิดสัญญาเท่าไรดอกเบี้ยค้างเท่าไรประกาศให้ลงหมดไม่เป็นความลับกันนะต้องเปิดเผยข้อมูลนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเรามีการจัดชั้นสมาชิกนะมีการจัดเกรดสมาชิกอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นจุดหนึ่งนะคะที่ให้สมาชิกนั้นนะคะ
อ๋อ
มีส่วนร่วมสหกรณ์นะคะเป็นอย่างดีเราเรานึกถึงเสมอว่าสหกรณ์นี้นะคะ อยู่ไม่ได้ถ้าสมาชิกไม่ความร่วมมือนะคะ
คงคงกลับมาที่ท่านอาจารย์กอบชัยครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายให้กับ ผู้ชมที่เป็นสหกรณ์ว่าถึงเวลาแล้วยังที่ประเทศไทยถ้าจะใช้กลไกภาคสหกรณ์ขับเคลื่อนเนี่ยต้องมองนวัตกรรมทางการเงิน
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยชื่อนวัตกรรมเนี่ยครับมันดูโก้เก๋แต่จริงๆผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับผลลัพธ์ก็คือ
ทุกอาจารย์บางสหกรณ์เขาคิดว่าคอมพิวเตอร์อาจารย์
อยากให้สหกรณ์ โอ้จริงๆเป็นเรื่องของมนุษย์
เขาไม่ได้แปลเป็นเป็นเป็นเรื่องมนุษย์ใช่ไหม
ครับเป็นเรื่องมนุษย์ครับคือคือคือหาเครื่องมือให้มนุษย์ ในการจัดการ
อ๋อครับ
นะครับแล้วมนุษย์เนี่ยที่จัดการเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ออกมาง่ายๆนะครับก็คือถ้าเรามองเห็นตัวเอง แล้วเราแยกออกระหว่างอดีต นะครับแล้วก็อนาคตสิ่งที่เรามุ่งเนี่ยเราไม่ได้มุ่งอยู่กับอดีต เรามุ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอนาคตอันนี้เป็นข้อแรกให้มนุษย์เห็นอนาคต
ครับ
ข้อที่สอง สิ่งที่เราพึ่งเครื่องมือเนี่ย มันมันไม่ใช่ เราต้องพึ่งการสื่อสาร ระหว่างกันนะครับก็คือมันจะต้องมีความผูกพัน ระหว่างตัวสมาชิกครับกับตัวผู้บริหารระหว่างผู้บริหารต่อพนักงานระหว่างพนักงานต่อสมาชิกอย่างที่ผมเรียกว่าความผูกพันสามร้อยหกสิบองศา
ครับ
นะครับอันสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมที่จะสร้างให้มันยั่งยืนต่อไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีคนบำรุงรักษา มันเหมือนการสร้างสิ่งปลูกสร้างเหมือนกันนะครับวันหนึ่งก็ไปได้ถ้าไม่มีคนบำรุงรักษา
เรียนท่านผู้ชมครับวันนี้ทางสายใหม่ได้นำเสนอท่านผู้ชมเรื่องของนวัตกรรมตรวจสอบความโปร่งใส ในธุรกิจภาคสหกรณ์ กล่าวโดยสรุปก็คือมิติทางสังคมเนี่ยจะก่อให้เกิดอนาคตที่เป็นรูปธรรมได้ด้วยนวัตกรรมทางการเงินมิติของการดำเนินงานเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการพึ่งพากันได้ในลักษณะสามร้อยองศาที่ท่านอาจารย์กอบชัยได้พูดถึงสุดท้ายครับจะสามารถที่จะหล่อหลอมบำรุงรักษากิจกรรมหรือภารกิจกระบวนการสหกรณ์ให้ยั่งยืนของประเทศไทยต่อไปครับ
เสียดายนะคะ วันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้ว ทางรายการต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์กอบชัยฉิมกุล และผู้จัดการสมบัตินวลศรีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ ข้าวอ่อนหวานน้ำตาลน้อยดีต่อสุขภาพจากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด เค ยู Beef เนื้อโคขุน เนื้อโคไทยคุณภาพสูง จากสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด เสริมสร้างธุรกิจเติมเต็มบำนาญชีวิตเกษตรกรไทย จากบริษัทสหประกันชีวิตมหาชนจำกัด นวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร บริษัท ไอ อี เครื่องจักรกลการเกษตรจำกัดค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิด พิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภค